ครับ มาครับเกมทอแล้วกันครับผมเกมทอนะครับ ไม่ใช่ทอผ้านะครับเทพเจ้าทอนะครับนี่เทพเจ้าสายฟ้าเลยนะเว้ยซื้อไป 1,000 บาทครับสตาร์ทไป 1,000 มาเรามาหมุนกงล้อดีกว่าครับเรามาหมุนกงล้อดีกว่า กงล้อมหาภัยกงล้อมหาภัย อยากลงช่องดำว่ะ อยากลงช่องดำว่ะเพื่อนๆ ทำยังไงผมจะได้ลงช่องดำครับเนี่ย เอ้ย เล่นยังไงก็ได้แต่ช่องเขียวเล่นยังไงก็ได้แต่ช่องเขียว เฮ้ยทำยังไงจะได้ช่อง ดำกับเขาเนี่ยโอ้ยเสียวอ่ะเกือบลงช่องดำแล้ว ไปครับกดสตาร์ทไปเลยครับ22 free game ครับ22 free game ครับ ขาดทุนนิดเดียวใช่ไหมครับประมาณ150นะครับ มาลุ้นเกมทอดีกว่ามาค้อนเข้าเลยไหม ค้อนยังไม่มานะครับผม เอาคูณไปครับผมเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆก่อนเอาอยากได้สักคูณสัก20แล้วกันขอคูณสัก20นะ จะถึงไหมคูณ20เนี่ย เอาคูณ15ก็รู้แล้วเอาคูณ15ก็รู้แล้ว <laughs> ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ <laughs> โอ้โหแม่งเบ้าบ่อยๆจังวะ ผู้หญิงแถว3ผู้หญิงแถว3โอ้โหยันเข้าคอมาว่ะ เข้าค้อนมาครับผมเต็มกราฟไปเลยไหม เสียดายนะมันเพิ่งแค่คูณ5เองมันเพิ่งคูณ5เองเสียดายนะ โอ้โหขนาดคูณ5ยังได้มา 5,000 คูณ6ไปดิ 10,000โอ้โหเข้าค้อนมาทีเดียวก็รู้เรื่องเลยอะครับ เฮ้ยเข้าค้อนมาทีเดียวก็รู้เรื่องเลยอะครับ หนักครับผมหนักเลยครับ เล่นพันเดียวแตกหมื่นเฉย จบเกมนี้เล่นไวกิ้งให้หน่อยได้ครับจบเกมนี้เดี๋ยวมีไวกิ้งนะครับ แปะอย่าบังจอ <laughs> โอเคโอเคไม่บังไม่บัง มา ขอ 15,000 ขอ 15,000 ขอค้อนอีกสักรอบได้ไหมขอค้อนอีกสักรอบหนึ่งได้ไหม ค้อนหนักๆแม่งเอ้ยค้อนหายไปไหนวะ บักไหนเอาค้อนกูไปซ่อนวะ คูณ9ไปคูณ9ไป ตัว A combo นี้ต่อ A combo นี้ต่อ เข้า combo ตัว Q ครับผมเต็มกราฟไปดิครับ คิว4ช่อง9แถว3อยากได้9แถว3โอ้โห9ไม่เข้าช่อง3อีกว่ะ บักหนวดช่องแรกบักหนวดช่องแรกบักหนวดนี่บักหนวดช่องแรกเอ้ยบักหนวดบักเขาเว้ย ค้อนมาอีกทีหนึ่งนะรู้เรื่องเลยรู้เรื่องนะครับไม่ใช่รูเหลือง <laughs> รูเหลืองแปะไม่เอานะรูเหลืองแปะไม่เอานะ แตกหมื่นเฉย แต่กับเกมอื่นหลายๆอย่าไปจิบหายกับไวกิ้งเด้อ <laughs> ไวกิ้งนี่แม่งกวนตีน โอเคครับมาได้10,000นะครับโคตรสวยครับ10,000กับอีก473 บาทครับ เฮ้ยเล่น1,000ไม้แรกไม้เดียวเลยนะ เข้าค้อนมาโคตรหนักเมื่อกี้ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับจบคอมโบทอแล้วเอาเล่นอีกสักไม้หนึ่งแล้วกันปะ 1,000 บาทครับไป 1,000 บาทครับสตาร์